ก็คือ free roam เลยนะวิ่ง แหลกเชื่อม
โอ้
จอไม่หมดจอไม่หมด
จอยไล่
เมื่อกี้กูกรอบเรียบร้อยละมา
บอกเลยโอพีนะ free roam
โอ้ยพี่ใจเย็น
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่โอเคพี่
ไม่ส่งบูมไปเมื่อกี้
เอาใหม่เอาใหม่
แรกเด็กง่ายไว้ลูกอย่างเงี้ย
ขอให้จอมาล็อกสักหน่อยได้ไหม
จอมัน น่าจะจอล็อกเลย
เอ้ยไม่ล็อกปะ
ไม่ล็อกไม่ล็อก
ต้องทำฟาวหรือล้ำหน้า
มาเดี๋ยวจัดให้
ดูตัวนะโอเค
เบาเบา
ไป
โทษพี่
ปวดจัดปะ
ยิงมั่งเลยพี่จบเลย
ไปไปโฟกัสโฟกัส
ยิงไม่ได้ก็ฝากเอา
ปั๊บ ไม่เป็นไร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 
ต่อนะ
เอ้ยตรงกลางนะโอเค
ทำนิดนึงทำนิดนึงโอเคโอเคสวยสวยมามา
สวย
สวย มองไม่เห็นโว้ย
สวยมาก
ครับ
หลังคนได้นะ
โอ้ยดีนะเกือบแล้วเกือบแล้วช่องสวยเมื่อกี้
มองไม่เห็นเลย
ไปดูดพี่ตัง
ล็อก
ไม่มันต้องโดดพี่ถูกไหมแต่ต้องสูงอะ
เตะใครสักปาบได้ไหม
ได้ได้เดี๋ยวอาร์ตจัดให้ อาร์ตบอก
มองไม่เห็นเลย
อาร์ตนิ้วค้างอยู่ที่ปุ่มโอแล้วตอนนี้ พร้อมกดอาร์ตบอก
เดี๋ยวล้ำหน้าสักทีนึงก็หายแล้วเนี่ย
สวยเนี่ย
ได้เนี่ยนะ
ขวดได้ปะ
หัวว่าว
ล็อกก้นเป็นไงบ้างวะ
ผมปิดคิมสันเอง
โอเค
ปะปะปะ
สวย
เข้าหน่อย
ช่วยกัน
ลำ
เราได้
ประตูเข้า
ได้แล้วเนี่ยได้แล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
สวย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 
ดูนาซาไว้เพชร
Relax, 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 relax.
Why you running?
Getting close to you.
สวย
สวยสวยสวย
หลังอย่าดันเพลินนะ
สวย
แรงไปว่า
มาบุ๊ก
ก็ละ
โดดไม่ขึ้นเลย
สวย
สวยสวย
Nice มาเล่น
สวยครับสวยครับ
ไม่
ได้
โอเค
อีฟ
สวย
พี่หนุ่มได้
สวย ซ้ายผ่านตลอดหน้าทุยสวย nice
ส่งรีบ
เรียบร้อย
สวยสวย
เฮ้ยตายฮะ
ฉีกกันหน่อย
ได้อยู่
ได้ได้ได้
สวยสวย
ไปตั้ง มาเป็นมา
ดีดี
ดีมางั้นแหละ
อีบี้ดิอีฟ
แป๊บนึงครับพี่
ถ่ายกลางถ่ายกลาง
ถอยไปทำไมล่ะถอยให้เปิดพื้นที่เขา
ช่วยช่วย
เข้าใจอยู่ผมดักไว้อยู่ไม่เป็นไร
ไปขึ้นมา
ไม่ได้
อยู่
สวยดิ
ได้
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 โอเคโทษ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 
โอ้ยพี่
โอ้โห
<laughs>
แต่แม่ของผมก็ได้เดี๋ยวผมจ่ายต่อ
เฮ้ยส่งกลาง
โอ้ย โอ้ตรงนี้แหละ
เฮ้ยแบ็คแลบสองข้างไม่ได้นะกลางหลัง
ดูตัว
แอนไม่ถูก
ไม่เล่นกูไม่เล่นไม่เล่นกูไม่เล่น
ดูตัวนั้นอยู่
ดีนะหลังมันเป็นสองนะ
กูรู้กูเคยเล่นกับมึง
ขึ้นคนละฝั่งนะแบ็คอะขึ้นสองข้างผมแทนไม่ได้สองข้างนะ
ช่อง half space มีเจาะอยู่นะพี่
เอ
แทงได้เราแทง
ไปซ้ายไปซ้ายออกไปซ้ายออกไป
บนได้นะ
เออนี่แหละ
แบ็คทางแบ็คทางเออ
ได้อยู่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 
ทางรับบอล
สวย
นี่แหละนี่แหละเอาแบบนี้แหละ
สวย
ของผม
เดี๋ยวรีบก่อน
สวยพี่
สวย
สวย
น้อง
คนนึงสวย
โอเคโอเค
มา
เสร็จแล้ว
สวย
เก็บได้เก็บได้
ขึ้นสูงขึ้น
โอเคโอเคได้ได้
เออเขาคงงงเหมือนกันเราวะไม่เคยเจอแผนนี้ เอาวะ
โอเคโอ้โห
ล้ำ
ไปไม่ถึง
น้ำหนักมันขาดเลย
ใช่พี่มันล้ำด้วยเมื่อกี้มามามานะโอเค
เดี๋ยว
เราเยอะกว่าเราเยอะกว่า
เข้าก่อนเข้าก่อนโอเค
สวย
อัดได้
เขาคงง
โหแม่งสูงมากเสาสองอ่ะ
ผมเองผมเองพี่อาร์ตผมเองผมเอง
ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย
ครับ
รีบเปิด
อิฟฉีกเลยฉีก
โอเคโอเคครับ
ไปนั่นแหละ
โทษโทษนี่หลังก่อน
พี่
สวย
สวยครับ
บุ้ม
เอา
นี่ครับผมด้วยวะ
อุ้ยสวยเนี่ย
ส่งแป๊บ
เนี่ยเลยเนี่ยเลย
ยกอีกแล้ว
โอ้ยยกสวยเลยพี่
nice nice nice
เนี่ยถอดถอดถอด
ได้ได้ได้
ผมดึงนิดนึงนะให้กลับมาที่กัน
ให้รอแบ็ค
มาผมกลับมาแล้ว
ถ่ายบอลไปเรื่อยๆเอ็กไปเรื่อยเดี๋ยวก็ได้
เอ็กเอ็ก
สวย
สอดไปสอดไปตัว
ก็คือ
เอาเลย
ยิงไปก่อนพี่ตั้ง
โอ้โหอยากลงอยู่แหละ
เออกดพุ่งล้มไปก่อนพุ่งล้มไปเลย
เมื่อกี้มัน
กดพุ่งล้ม
เมื่อกี้มันแท็กแล้วเราต้องพุ่งล้มแล้วโอเคกดพุ่งไปเลยเดี๋ยวมันพุ่งเอง
แดงก็เลยกด
โอ้ยเตียบ
ได้ได้ได้ตัดได้ไปเลย
โอ้โหแม่งไปโดน
อย่าระวังระวังเตา
สวย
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 สวย nice
ถ่ายหน่อยถ่ายหน่อยถ่ายบอลหน่อย
ทำไม
โอเค
สวย
ถ่ายบอล
เขาคงไม่เคยเจอแผนนี้สินะ
ยังไม่เคยเจอ
สวย
นี่มันขาด
สวย
แบบนี้แบบนี้ถ้า
nice เป็นกี้
โหนา
ถ่ายบอลเร็วขึ้นสวยเลย
จะวิ่งชนกันเอง
เก๊กเลย
เออ
ไม่หนุ่มถ้าโหดนานอะไรนะพี่
ถ้าเราถ่ายบอลเร็วเขาจะถ่าย
โหนะ จะวิ่งชนกันเองมันจะวิ่งทับกันเอง
เขาจะ สู้เราไม่ได้กลางเราเยอะไง
ครับ
เขาจะไล่ไม่ชน
ไม่มีตัวเดียวอะสองตำแหน่งที่พา
This is our plan B
ไปคล่องกับแบ็คสองข้าง
มาฮาสเปซเขายืนไม่ดี
เอระวังนะ
ถ้ากลางมันแน่นเกินไปก็กองหน้าก็ทางออกข้างไปเยอะกลางจะได้มี
ระวังนะ
บอกเชนก็ได้ถ้าจะวิ่งก็วิ่งเลยไม่ต้องกักก็ได้นะวิ่งวิ่งไปเลย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
สวย
เลย nice เหรอ
เออ
ถ้ามัน
Yeah.
Yeah, okay, so
Let's go,
just go ahead and run.
บอกว่าไม่มีอะไรบอกแค่บอกเฉย
เขาอย่ายิงบอกเขาอย่ายิงบอกเขาอย่ายิงคมเกิน
โอเค
มันจะโหดไปต่อฝั่งตรงข้าม
โอเคถ่ายบอลเร็วขึ้นโอเค
อืม
สวย
ไป
ไม่ได้ก็ม้วนออกตรง
ขวาแลบแล้วพี่
ค่อยค่อยค่อย
สวย
สวย
โอ้โหดูโทษ
โอเค
โอเคโอเคโอเค
เย้
โอเค
เฮ้ยอย่าดันหมดนะเออ be careful defender โอเค
สวยสวย
สลับมาผมว่า
Come on, come on, come on.
สลับมาผมว่า
ตัวรับดูด้วยนะใครที่ไม่
เสาสองเนี่ยเสาสองเห็นผมปะเห็นผมปะโกโก
สวยพี่
บอด
ได้
เออ
เก่งคอมันไม่โดด
เฮีย
เก่งเก่งคอไม่โดด
ไปดูตัวนะเรามาดูตัวนะคนกล้าโพก่อนนะ
โอเคกลางนะกลางนะกลางนะวิ่งมาหน่อยวิ่งมาหน่อยเอเอ delay ไว้สวยครับสวยนี่แหละ
สวยสวย
ผมกลับ
nice delay nice delay
ดีครับดีครับ
ยิบเข้าก่อนยิบเข้าก่อน
โอเค
รอซ้อน
ดูตัวประกบนะ
เข้าไปเลยเข้าไปเลยสวย
สวย
ครับ
มาได้พี่
จีบเลย
ถ่ายมานี่
สวยครับ nice โอเค
สวย
นี่
สวยมาก
โอ้โห
ผมแทนให้
ไม่ฟาว
สวยตัวไข่แตก
อีกไหมสวยครับ
ไข่แตก
เออ
สาดขึ้นหน้าดูแมว
สวย
สาดขึ้นหน้าอยู่เมื่อกี้
ช่วยช่วย
ไม่ทัน
ช่วยกันช่วย
โอเค
ช่วยช่วย
ครับ
สวยได้ปะ
ได้วะ
เฮ้ย
ไปไปอยู่ไปอยู่
เราได้
เราสองบอกภาษาอังกฤษ
ตัวตามตัวนั้น
Second post second post
โอเคโอเค
second post far post ไปได้หมด
สวย
เสาโพสกับเสาไกล
แม่งปล่อยเสาไกล
เลยระวังตัวหลังด้วยตัวสองตัวใหญ่มาหน่อย
ผมดูพี่นัทเองดูพี่นัทเอง
หน้าไปโอเค
เสียหลักแล้ว
โอเค
โอ้ยโคตร
เข้าทาง
สวย
ได้สวย
เคลียร์เคลียร์เคลียร์สวย
ช่วยช่วยช่วยเฮ้ย
ตัวดูหน้าขวาโอเค
ผมไล่นะผมไล่ก่อนนะ
เรากลับเชฟเรากลับตำแหน่งเรากลับตำแหน่ง
ไม่ต้องขึ้นสูงนะ
ผมไม่ขึ้นสุด
โอเค
แค่ไล่คนเดียว
สวยพี่
ครับ
กำลัง
โอ้โหยังได้
สูงอยู่อะ
ตัวใหญ่
รอรอรอ
ครับ
สวย
ผมเองผมเอง
แหละ
โอเค
เคลียร์เคลียร์
เคลียร์เดี๋ยว
มาครับ
ยังไม่ต้องรีบวิ่งก็ได้นะเราถ่าย
โทษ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 
เขายังแน่นอยู่เขายังแน่นอยู่
เรานำเราค่อยๆ
โอ้สวย
สวยใช่
ได้ไปได้ไป
โอเคดีดี
ดีอยู่ดีอยู่
ดีแล้ว
Yeah, the second pass you <laughs> yeah, it's okay. You panic, yeah? <laughs> Yeah, it's okay, it's okay. Try to be a bit more calm.
ดี
That'll be fine.
สวยพี่
สวยครับ
สวยครับ
สวย
ช่วยช่วยหน่อย
ไม่เป็นไรครับได้อยู่ได้อยู่
ไม่โดน
ไม่โดนไงเลย
โดนไม่โดน
สวย
สวยพี่อาร์ต
สวยครับ
พี่ร้องให้พี่ร้องให้ขึ้นมาก่อน
ไปช่วยอาร์ตครับ
สวย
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 ถ่าย
Middle check
โอ้ได้จอย
หมดนี่กัน
โอเค
อ้าวเสียได้อย่างเงี้ย
อ้าวโดน
หลัง
โอ้โหจับ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ไป
ขวาได้นะพี่
จึ๊กมา
ไหลมา
ยิงมาก่อนพี่โอเคโอเคไอ้อันนี้บอลฟรีบอลฟรี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราได้ปะเราได้ดิ
เฮ้ยดูตัวนะดูตัวดูตัว
ตัวใหญ่พี่
ใครใกล้เข้า
หน้าใหญ่หมดเลยนะระวังด้วย
เฮ้ยตรงนั้นสองแล้ว
เรา
สอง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 
เราสอง
สวย
สวยพี่อาร์ต
เฮีย
โอเคไม่เป็นไร
โอ้โหมงเองตามมาเล่นเองด้วย
เพิ่งเห็นว่าแบ็คซ้ายขวาแม่งหัวล้านหมดเลย
ดูลม
ดำกับขาว
ระวังระวัง
สวย
ระวังนะระวัง
โอเค
เฮีย
มึง
พี่เลยไปเลยพี่เลยเลย
มือแรงไป
สาดโอเค มาเซตตำแหน่งก่อน
ลงตำแหน่ง
ขึ้นตำแหน่งก่อน
โอเคใจเย็นนะ
นึกว่าแม่งดูดผมจะกดเคลียร์เมื่อกี้
ดีครับ
Nice
ไหม
Middle middle
โอเค
สวย
โอ้ยลุมว่ะอะไรก็ได้
สวย
ดีดีดี
มี
สวย
สวย
แอบอิน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ลงมา
ป้อม
ยิงแล้วนะยิงแล้วนะ
เออ
Nice
โอเค
ได้เดี๋ยว
ไม่เคลียร์แป๊บ
เอารอเพื่อนก่อน
ทีละ
หยอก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 
โอเค
โอ้โห
นิดเดียว
ไกล
เอาว่ะกลับ
ไหลยิบ
สวย
บอลอยู่ไหนวะเนี่ย
อ๋อบอลหนองนู่นนึกว่าแม่งเข้าตรงกลาง
เออ
แม่งหลอกสายตา
สวยครับค่อยถ่าย
มาพี่มา overload มันทางนี้หน่อยมาทางนี้ด้วย
ลองเปลี่ยนแกน
ระวังเปลี่ยนแกนเลยเรียนพี่ใจครับ
Got watch out.
โอเคสวยพี่
Nice
ใช่ครับพี่
โอเค
สาม
สวยน้องสวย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 
เดคิดไม่ออกศาสตร์อย่างนั้นแหละถูกต้อง
โอเค
ช่วยกัน
คุยกันข้างหน้า
สวยครับ
ไปบุ
กลางเลย กลางแล้ว
เอาได้พี่
อุ้ยแรงว่ะ
โอ้โหถ้าเมื่อกี้ถึงผมแทงให้ตากันแหละ
เออใช่นิดเดียว
ไอ้เรื่องอะไร
ส่งให้โชว์หน่อยนะพี่
นาทีท้าย
ได้ครับ
สวย
อีกนิดนึง
โอเค
โอเค
พี่
ใกล้ถึงจุดสูงสุดแล้ว
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วโอเคสวย
สวยผมวิ่งประคองอ่ะ
เย็นนะตัง
สวย
วิ่ง
พี่ได้นะ
สวย
สวย
ยิงเลยพี่
เสียหลักยัง
นิดเดียวเสีย balance
เดี๋ยวไม่ได้ว่ะ
มันยากกว่าเดิม
สวย
ให้แย่กว่าเดิม
ไอ้นี่ก็รีบเกิน
เอาเสร็จ
เอาดิไง
เฮ้ย
ยิงกัน
เออ ไม่สา
เฮ้ยเขาคืนอะไรครับที่แล้ว
อะไรวะที่
เหนื่อยวะ
ยังงงลูกไอ้บูมยิงอยู่เลยแต่งยังไงให้บอลมันแย่กว่าเดิมละ
เออนั่นดิยังไงให้มันยิงยากกว่าเดิม
เอาไปวิ่งมา
มันมา contain ผมเหมือนจังหวะแรกแล้วจะแต่ง
อ๋อ
เฮ้ย
สวยแล้วพี่
ผมอยู่
โอเค
ส่วนตัวมันจะมีคิมสันกับเบอร์ขาว
ดูพี่นัทผมดูคิมสันเลย
คนละสองตัวไปเลย
อยู่หน้าไว้ โอเค
อู้อยู่ข้างหลัง
โอ้โห
มาเออ
สวย
พยายามอยู่ข้างหน้าเขาไว้อะ
อีฟนี่กระโดดขึ้นเล่นวะ
ไม่ถึงว่ะพี่กดแล้วไม่โดดได้เลย
jetpack อะรู้จักปะ
กระโดดถึงเดียว
คนหนึ่งคนหนึ่ง
เออออก
เช็คอยู่
ขวาได้ขวาได้ลงลง
ขวาขวาขวาไปขวา
ล่าง ได้อยู่
มา
ได้อยู่ สวย
เสียวพี่หนุ่ม
เชน
โอ้โหโดนหนีบว่ะ
ได้ปะ
เออ
ได้ดิ
เอา stamina นะ
สวยพี่สวยมากเลย
Yeah,
ชิมมาชิมมาโผล่มา
Yeah.
อุ้ยสอง
โอ้ย
ได้
ยังบาป
โอเค
โอเคพี่
สวย